นอกเหนือจากเรื่องดินแดน อีกอันหนึ่งก็คือ security guarantee หรือหลักประกันความมั่นคง ในที่ประชุมเนี่ยนายกเมโลนีพูดออกมาเลยบอกว่าทำไมเราไม่ให้นาโต้คุ้มครองยูเครนเลยล่ะ ในเมื่อเราพูดถึงคำว่า robust security guarantee ก็คือ security guarantee ที่มีความเข้มแข็งหนักแน่นมั่นคง เหมือนกับมาตรา ห้า พูดทำไมทำเลย แล้วจริงๆแล้วเนี่ยเป็นข้อเสนอของอิตาลีมาตั้งแต่ต้นหลายเดือนมาแล้วที่นายกเมโลนีเสนอว่าให้ยูเครนเข้าเป็นนาโต้ไปเลยนะ แต่อันเนี้ยก็มีรายงานว่าทรัมป์ก็ เหมือนกับฟัง แต่ ก็คงจะไม่ทำนะ เพราะว่าก่อนที่เซเลนสกี้จะมาเจอแกที่ทำเนียบขาว ก็โพสต์ข้อความไปแล้วบอกว่าให้ลืมไปเลย เรื่องที่จะเอาไครเมียคืน แล้วก็เรื่องที่จะเข้านาโต้นะ แต่ว่าจะพยายามทำทุกทางเพื่อที่จะ มี ลักษณะหรือโครงสร้างของหลักประกันความมั่นคงที่มีความใกล้เคียงกับมาตรา ห้า มากที่สุด เท่าที่พี่นาตามดูเนี่ยวงคุยของยุโรปกับทรัมป์และเซเลนสกี้เนี่ย คุยกันเยอะเรื่อง security guarantee ว่าหน้าตามันจะออกมาแบบไหน ดีไซน์จะเป็นยังไง แล้วเซเลนสกี้ให้สัมภาษณ์หลังจากประชุมเสร็จบอกว่า
Спочатку двосторонні зустрічі Україна, Росія,
เราจะเห็นรูปร่างหน้าตาของ โครงสร้าง
а потім тристоронні.
หลักประกันความมั่นคงที่บอกว่ามันคล้ายนาโต้มาตรา ห้ามากเนี่ยภายในสิบวัน
І, як я говорив, ми готові до будь-яких форматів.
ส่วนเรื่องดินแดน ว่ายูเครน จะถูกบีบให้ยกดอนบัสให้กับรัสเซียหรือเปล่าไครเมียจะเอายังไง ไม่มีการคุยกันในนี้ โดยผู้นำยุโรปบอกว่าเรื่องดินแดน ให้ยูเครนเป็นคนตัดสินใจเอง เพราะว่ามันเป็นเรื่องดินแดนของยูเครน ยูเครนเอายังไงพวกเราเอาอย่างนั้นนะ พวกเรามาอยู่ที่นี่เพื่อที่จะสนับสนุนและให้ยูเครนรู้ว่าอยู่ไม่ได้ walk alone หรือเดินอย่างโดดเดี่ยว สิ่งที่ผู้นำยุโรปให้ความสำคัญ มากกว่าแล้วก็ถือเป็นการตัดสินใจร่วมกัน ก็คือหลักประกันความมั่นคง เพราะว่าถ้าเกิดมันไม่หนักแน่นแข็งแรงเนี่ยยุโรปก็สะเทือนในอนาคต มันคือความมั่นคงยุโรปด้วย เพราะฉะนั้นน้ำหนักการพูดคุยของผู้นำยุโรปมันเลยมาอยู่ที่เรื่อง security guarantee